ท่านใดที่มาซื้อข้าวสารเนี่ยปัจจัยของเราทั้งหมดนะก็ยกให้หลวงพ่อนะเพื่อเอาไปช่วยคนป่วยนะเอาไปซื้อยาต่อ ข้าวสารที่เราเห็นอยู่บนรถใจฟ้าเนี้ยเขาเพื่อต้องการให้เราเอาบุญกุศลเอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อยาให้คนป่วย เพราะคนป่วยเนี่ยระยะหลังเนี่ยคนทำบุญยาเนี่ยน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อข้าวสาร ให้ขอผ้าสบงด้วยหนึ่งผืนให้ขอผ้าสบงด้วย
ครับก็อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับนะครับทุกร้านค้านะครับที่ ตลาดกมสอง
ขึ้นมาได้ครับ
นะครับ
ท่านใดที่ซื้อข้าวสารกรุณาขอผ้าสบงด้วยนะวันที่ห้าธันวาหลวงพ่อจะไปทำสังฆทานมีงานใหญ่มากใครอยากเปิดโรงทานใครอยากทำโรงทานใครอยากแจกอาหารแจกขนม
พ่อก็โปรดญาติโยมอยู่ตรงนี้
เอาเลยวันที่ห้าธันวาที่ สนามกีฬาแห่งชาติสนามศุภชลาศัย นะครับวันนั้นเนี่ยจะมีพระผู้ใหญ่พระอาจารย์เอกชัยนะจากจังหวัดเชียงรายก็จะลงมาพระอาจารย์ศักดานักเทศนะครับก็จะลงมาด้วยหมดเลยนะครับเอ่อวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันมหาโรงทาน ใครที่ได้ยินเสียงนี้แล้วอยากเปิดโรงทานกับหลวงพ่ออยากแจกขนมอยากเอาอาหารมาเอามาเลยนะครับวันที่ห้าธันวานะวันที่ห้าธันวาเนาะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ฟุก หลบหน่อยฟุก
หลวงพ่อจะเอาชื่อนามสกุลของเราทุกคนไปทำสังฆทานเพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่เก้านะเป็นงานใหญ่มากเลยเขาเรียกว่างานมหาโรงทาน เนาะใครไม่ได้ถวายผ้าสบงหลวงพ่อโอ้โหเสียดาย
ครับสาธุ
เสียดายมากเพราะชื่อนามสกุลท่านคือชื่อที่เอาไปทำสังฆทาน นะครับ ถึงได้บอกว่าให้เอากระดาษสีเหลืองใส่ลงไปในผ้าสบงกระดาษสีเหลืองเนี่ยคือชื่อที่เอาไปจัดสังฆทานต่อ นะครับนะให้เอากระดาษสีเหลืองใส่ลงไปในผ้าสบงเพราะกระดาษสีเหลืองนี้คือชื่อที่จะเอาไปจัดสังฆทาน ถวายพระนะครับเนาะแล้วเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะนี่แหละเพราะฉะนั้นเอาชื่อพ่อแม่เรานั้นใส่ลงไปในกระดาษสีเหลืองให้หมดเลยนะครับเนาะ ข้าวน่ะจะหมดแล้วแต่ผ้าสบงน่ะสำคัญนะเพราะผ้าสบงคือชื่อที่จะเอาไปจัดสังฆทานนะครับ
ครับสาธุนะครับ พี่น้องชาวตลาดนะครับกมสอง
บริบาทหลวงพ่ออะไรครับบริบาทหลวงพ่ออะไรครับ บริบาท ดีครับพี่
เอาสวัสดีครับ
มาด้วยเหรอ
ด้วย
มีญาติโยมถามมาใครมีข้าวแล้วไม่ต้องไปซื้อข้าวนะครับใครมีข้าว